กระเบนธงสายฝนเลยครับในนี้มาตัวเก่งแข็งปื้อเลยนะครับ
ผู้ชมดูคนบังคับครับนี่คือสุดยอด นะครับสุดยอดเรือวนทุ่นโอเพ่น
ยืนเปล่าๆไม่ได้แล้วกลัวล้ม
ระดับประเทศไทยนะครับ
ยืนธรรมดานี่ล้มต้องหาอะไรพิง
สนามเคลียร์เช็ครีโมท สตาร์ท
6 รอบสนามครับ
6 รอบสนามนะครับ6 รอบสนามในรอบชิงชนะเลิศ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วโอ้ยยังไงยังไงวนทุ่นวนทุ่นทุ่นแรกทุ่นแรกไปก่อนทุ่นแรกเบียดเบียดในเบียดในไอ้ขาวเบียดในแต่จึงนอกไอ้ขาวมาไอ้ขาวมาไอ้ขาวมาหนึ่งรอบผ่านหนึ่งรอบผ่าน
หนึ่งรอบผ่านครับหนึ่งรอบผ่าน
หนึ่งรอบผ่านวนในวนในวนในไอ้ขาวไงอยู่ครบไหมสี่ลำเรือสี่ลำเรือเท่านั้นสี่ลำเรือไอ้ขาวไปขาวไปขาวไปอีกขาวไปตีวนตีวนตีวนไล่ไปอีกไล่ไปอีกไอ้ขาวจีกไอ้ขาวจีกฉีกเข้าไปไอ้แดงตามไอ้แดงตามสองรอบผ่านสองรอบผ่านไอ้ดำไปไอ้ดำไปยังไงครับยังไงไอ้ขาวหนีไอ้ขาวหนี
สองรอบผ่านครับ สองรอบผ่านครับสองรอบผ่าน สองรอบผ่าน ตอนนี้เหลือเรือห้าลำระวังเรือดับหัวทุ่นครับระวังเรือดับหัวทุ่น
ไอ้ขาวหนีโอ้โหมีเบียด มีเบียด
ระวังเรือหัวทุ่น
ไปแล้วไปแล้ววนทุ่น
ระวังเรือหัวทุ่นด้วยครับระวังเรือหัวทุ่นครับ
วนทุ่นด้วยฮะวนทุ่นด้วยไอ้ขาวไปไอ้ขาวหนีห่างสามรอบผ่านสามรอบผ่าน
สามรอบผ่านครับสามรอบผ่าน
สามรอบผ่านไอ้แดงไปไอ้แดงไป
สามรอบผ่านครับ
ยังไงยังไงไอ้ขาวหนีไอ้ขาวหนีโอ้โหหนีเนียนหนีเนียน
รอบผ่านครับ
หนีเนียนไอ้แดงมาไอ้แดงมาไอ้แดงมายังไงโอ้ยไอ้แดงไอ้แดงตีไกลเอ้าวนวนวนโอ้โหไอ้เหลืองขวดไอ้เหลืองขวดขวดไปไอ้ดำไอ้ดำไอ้แดง
สี่รอบผ่านครับสี่รอบผ่าน
สี่รอบผ่านสี่รอบผ่านยังไงยังไงแดงหนีไอ้แดงเบียดเบียดโอ้โหโอ้โหปักปักปักโอ้ยดำไปดำไปไปโอ้ย
สี่รอบผ่านครับ
เหลือสี่ลำเรือ
ห้ารอบผ่านครับห้ารอบผ่านครับ
ห้ารอบผ่านห้ารอบผ่านโอ้โหยังสูสีสูสีสูสีไอ้ขาวไอ้ขาวไปเนียนไอ้ขาวไปเนียนไอ้ขาวไอ้ขาวยังไงเนียนไม่เนียน
ห้ารอบผ่านครับ สุดท้ายครับสุดท้าย
เนียนไม่เนียนเนียนไม่เนียน
สุดท้าย
เนียนไม่เนียนไปโอ้โห
ออกไปแล้วมาแล้วครับสอง
โอ้โห
ไงยังไง ยังไงโอ้โหยังไปอีก
สาม
ยังไปอีก ยังไปยังเบียด
ที่สี่ลำนู้นน่ะไอ้ลำน้ำเงินน่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่
โอเคครับโอเคครับไอ้ที่สี่ลำน้ำเงิน
แม่ สุดยอดครับขอเสียงตบมือให้หน่อยครับรอบชิง
ขอเสียงปรบมือครับขอเสียงปรบมือหน่อย
ขอเสียงตบมือหน่อยนี่ครับสุดยอดของประเทศไทยครับเรือวนทุ่น 1 2ก็เป็นธงเราเลยหัวแหลมไปแล้ว ปั่นครับปั่นจิ้งหรีดเดี๋ยวงงเดี๋ยวอ้วนมุดน้ำเดี๋ยวมุดน้ำเดี๋ยวมุดน้ำเดี๋ยวมุดน้ำ
มาครับมาตรงนี้หน่อยมาตรงนี้หน่อย อ๋อ เดี๋ยวขอโดนัทขอโดนัท
เอ๊ะเ
ขอโดนัทหน้ากล้องหน่อยขอโดนัทหน้ากล้องหน่อยขอโดนัทหน้ากล้องหน่อยโอ้โหสวยงามสวยงามขอโดนัทหน้ากล้องหน่อยสวยงามแม่
รียบร้อย
สวยงามครับสวยงามสวยง งามสวยงามโอ้โหโดนัทอย่างสวยอย่างสวยขอขอบคุณขอขอบคุณแม่สำหรับแชมป์สุดยอดขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ
โอ้โห ขอเสียงตบมือหน่อยนี่คือสุดยอดของประเทศไทยครับเรียกว่าเบอร์ต้นๆเลย
มันต้องอย่างนี้พี่น้องถึงจะเรียกว่าความเร้าใจ